สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนจะพามาดูอ่าไม้มงคลอีกหนึ่งอย่างเห็นไหมคะนี่ กกอันอวบอ้วนของเขาเลยนะคะนี่กกอันอวบอ้วนของเขานะคะแล้วก็ เขาแตกอ่าหน่อแตกใบเยอะมากกอใหญ่มาก ใช่แล้วค่ะอันนี้คือกวักมรกตค่ะ นี่นะคะกวักมรกต เป็นไม้ใบที่สวยงามอีกหนึ่ง ชนิดนะคะ เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะนี่เลย อันนี้เขาจะตั้งอยู่ใน ร่มก็คือ ช่วงเช้าเขาจะได้แดดนะจนถึงประมาณ เก้าโมงสิบโมงเช้าเนี่ยเขาก็จะมีแดดนะแต่ว่าช่วงบ่ายๆเขาก็จะร่มนะคะเขาเขาก็จะให้ใบที่เงางามสวยขนาดนี้เลยนะ นะคะ กวักมรกตนะคะเราเชื่อกันว่าอ่าเป็นไม้มงคลถ้าใครปลูกจนออกดอกเนี่ยนะคะเขาก็จะ ให้โชคให้ลาภแล้วเจ้าต้นนี้นะคะเขาก็จะแปลกมากเลยค่ะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ตรงปลายใบเขาเนี่ยปกติเขาจะออกเป็นคู่คู่นะคะแต่ว่าเขาจะแทงยอดใบมาอีกหนึ่งใบ นี่ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นยอดอ่อนที่เขาก็เพิ่งจะแตกขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะแตกยอดอ่อนแบบนี้นะคะขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะเพียงแต่ว่ารดน้ำทุกวันแล้วเราก็ใช้ น้ำปุ๋ยหมักชีวภาพของเราเนี่ยผสมน้ำรดทุกวันนะคะแล้วแดดเขาก็จะได้แค่ช่วงเช้า นะคะช่วงเช้าเขาจะได้แดดอยู่แต่ว่าช่วงบ่ายนี้ก็ไม่มีแดดแล้ว เนี่ยค่ะแค่นี้เองนะคะ เขาก็แบบดูงอกความเจริญงอกงามของเขาความสวยงามของเขาตั้งไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้านะคะเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเรือนให้กับร้านค้านะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็ลองลองไปหามาปลูกดูนะคะ นอกจากความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนแล้วก็ยังให้ความร่มรื่นให้ความเย็นตาเย็นใจสบายใจด้วย ถ้าไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ